สวัสดีครับ PP T-shirt สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูการสกรีนเสื้อแบบ DTF นะครับ มาจะเป็นยังไงมาดูกันเลย ตอนนี้จะเป็น สิ่งที่เรียกว่าแผ่น DTF นะครับ นี่เป็นไฟล์งานที่เราปริ้นมาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นด้านกาวนะครับ แล้วก็เสื้อที่เราจะใช้ที่ร้านจะใช้เป็น cotton เกรดพรีเมียมนะครับ เป็น cotton Comb นะครับ แล้วก็ เราจะสกรีนตรงไหนนะครับ เราก็เอาแผ่น DTF ไปวางไว้ ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมจะสกรีนตรงนี้ เป็นหน้าอกแบบนี้นะครับ ผมก็วางไว้ตรงหน้าอกได้เลย จากนั้นนะครับเราก็ รีดร้อนนะครับ ใช้เครื่องรีดร้อน รีดลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็คือตัวเลขอุณหภูมินะครับ150 องศานะครับ แล้วก็ เวลาผมใช้10 วินะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ลอกแผ่นฟิล์มที่ส่วนที่เป็นแผ่นฟิล์มออกได้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นป้ายคอก็ลอกออกได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมจะ รีดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ความแน่นของสีนะครับ เวลาซักมันก็จะได้ไม่หลุดไม่ลอก จริงๆมันก็ รีดรอบเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่า ช่วงจังหวะลอกฟิล์มอ่ะ มันอาจจะมีแบบว่า ด้านขอบของสี ไม่ติดเสื้อนะครับ หรือว่ามัน เด้งขึ้นมานะ ก็เลยจะรีดทับลงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแน่นนะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็จะเป็นรีดด้านหลังนะครับ มาดูกัน เดี๋ยวปูเสื้อด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ผมก็ปูเสื้อแล้วก็วางแผ่นฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้แผ่นฟิล์ม DTF ผมทำ แบบที่ผมทำขึ้นมามันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือจริงๆตรงนี้มันจะเป็นสีขาวใช่ไหม แต่ว่าสีขาวที่ผมใช้ ผมจะใช้วิธีขั้นตอนการเจาะ แล้วสีขาวผมใช้เป็นสีเสื้อแทนนะครับ เห็นไหม แผ่นฟิล์มตรงนี้มันจะเป็นรูตรงกลาง เห็นไหมครับ ส่วนที่เป็นสีขาว ส่วนที่เป็นสีขาวผมตัดออกลบออกนะครับ ไม่ใช้สีขาวที่เป็นสี แต่จะใช้เป็นสีขาวที่เป็น แผ่นฟิล์มแทนนะครับ ข้อดีของมันก็คือ เวลาที่ เราใส่นะครับ มันก็จะมี ช่องรูระบายอากาศ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะทำไม่ให้ร้อนมากนะครับ มันก็จะเวลาเราใส่มันก็จะมี เหงื่อมีอะไร มันก็จะเป็นรูระบายอากาศได้ดีเพิ่มขึ้นนะครับ จากที่จะมีแค่สีสกรีนปิดรูระบายอากาศไม่ได้นะครับ แต่ว่า มันก็ พอเราเจาะปุ๊บเราก็ทำให้เป็น มีช่องว่างเป็นรูระบายอากาศได้ดีขึ้นนะ นี่ เนี่ยมันก็จะสีที่สกรีนมันก็จะ เบา เสื้อก็จะเบาขึ้นนะครับ นี่ แบบพิเศษเลยแบบนี้ ก็จะรีดทับลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ 10 วิครับ ตัวหนึ่งก็ประมาณนาทีนะครับ 1 ตัวต่อนาทีสกรีนแบบนี้ วันหนึ่งก็สามารถทำได้แบบว่า ประมาณ 400-500 ตัวก็ได้นะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อย แบบนี้นะครับ โอเค ใครที่สนใจอยากสั่งสกรีนเสื้อนะครับ อยากสั่งทำเสื้อก็สามารถ คอมเมนต์หรือว่าทักแชทลิงก์ ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ช่องทางการติดต่อไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ